พ่อด้านอะไรอีนี่
เสด็จพี่
เลิกนะ
ยังทำตัวกระตุ้งกระติ้งแต่งหน้าทาปากทาเล็บอีก
เออ ไล่ไปเลยไล่ไป ไปเลย
ไปเลย
เออ
ไล่ใคร
ไล่ศรราม
ไปสองว่า
เนี่ย ที่ศรรามไม่เรียกศรรามที่กูให้เรียกไอ้เบล สองมาตรฐานอะ
บอกอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ไล่ไปไหน
ไม่ยุ่ง
ไล่ไปไหน ไล่ไปไหน
ครับไปไหนก็ไปเลย
<laughs> นี่คณะใคร อย่านะออกไปเลยนี่คณะ นะแบงค์นะ นี่มันคณะของฉันนะเข้าใจไหม
คณะใคร คณะบีเอ็ม
ไปแล้ว
เออเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายแล้ว
จะเปลี่ยนป้ายแล้ว
ไปจัดการมัน
เออ
มันไม่ฟังใครหรอกนอกจากพ่อมันคนเดียว
เออเอาไหม
อุ๊ย
เอ้า
อุ๊ยนั่นเอ้า
เสด็จพี่
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
เสด็จพี่อย่าลืมนะเสด็จพี่จะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อเสด็จพี่ต้องฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนไม่ใช่มาแต่งหน้าทาปากทาและทำตัวกระตุ้งกระติ้งแบบนี้
นี่
ไม่ได้นะพี่ยะค่ะ
จะมาว่าฉันห้ามฉันเนี่ยไปห้ามอีนี่ก่อน ดูสิมานั่งแต่งหน้าแล้วเนี่ย
เอาแบบ
เอาแบบไหนวันนี้
โอ้ย
ปากเบิ่นๆเลย
เสด็จพี่ต้องเลิกตั้งแต่วันนี้เลยเพราะว่ากระหม่อมฉันตั้งใจจะมา
เลิกได้ไงลงทุนไปเยอะนี่นี่ไปบอกอีนี่ก่อน
เฉยๆสิ
มึงเอาสวยๆนะเผื่อคุณทศพลจะมองกูบ้าง
เออ
หืม
โอ้ย
หืม
วันนี้มึงถากเลย
หืม <laughs> บอกว่าให้มาห้ามมันให้มาห้ามมัน
อะไร
เผลอไม่ได้เลย
ทำไมล่ะ
จะไปให้มันทาปากให้ได้ยังไงเนี่ย
ก็จะได้สวยๆไง
เอาเป็นแล้วเหรอมึงอ่ะ
ก็เพิ่งเป็นเมื่อกี้แน่ เนี่ยกูจ้องมานานแล้วคุณทศพลน่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
คุณทศพลหิมพานต์
ทำ
คนละคนกันแล้วไอ้บ้า
ไม่ใช่ อันนั้นหมอทำขวัญ นี่เสด็จพี่
อะไรอ่ะ
เสด็จพี่อย่าลืมว่าเสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์และวันนี้ที่กระหม่อมฉันมาเนี่ยกระหม่อมกระหม่อมฉันจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวน
ไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่ง
ให้กับเสด็จพี่สุภสิทธิ์ด้วยตัวของกระหม่อมฉันเอง นี่ดาบ รับไปเลย
ว้ายอะไรเนี่ยมาทิ่มพวดทิ่มพวด
บอกว่าให้รับดาบ รับดาบไป
ไม่เอา
ลาไป ไปเลยละไม่ นี่เกอะไรกลัวไหมเอ้า
โอ้
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหข้างหน้าร้องว้าว
ชั่วมากเลย ข้างหน้าเขาเกรงแทนมึงอ่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะอมหัวไม้นี้เลยกู
นี่อย่ามายุ่งได้ไหม
กระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้จะยอมซ้อมไหม
ไม่ยอมบอกไป
จะยอมไหม
ไม่ยอม
จะยอมซ้อมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมไปที่ละมั้งเลย
อะไรวะ